สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน วันนี้พบกับผมโฟกขวัญไทยนะครับ วันนี้นั้นผมไม่ได้มีเครื่องรางของขลัง หรือพระเครื่องมาแนะนำนะครับ แต่ จะเป็นประสบการณ์ที่ผมมี นะครับ กับหลวงพ่อสมศักดิ์นะครับ เจ้าวาดแห่งวัดศรีอุทุมพรนะครับ ประสบการณ์ ผมนั้นจะเป็นยังไง ติดตามรับชมได้เลยครับ เหตุการณ์นี้ เริ่มต้นในปี 2564 นะครับ เหตุการณ์นั้น ได้เกิด มีการสั่งจองวัตถุมงคลของหลวงพ่อสมศักดิ์ นะครับ เจ้าวาดแห่งวัดศรีอุทุมพร รุ่นที่ออก เป็นรุ่นเงินคล่องนะครับ รุ่นเงินคล่องเนี่ยสร้างด้วยกันก็จะมี สิงห์ เสือ และหนุมานนะครับ ในตอนนั้นทางวัดเปิดออกจอง ราคาผมไม่ขอพูดถึงนะครับ แต่ผมนั้น ไม่ได้สั่งจองครับ หรือจองไม่ทันนั่นเอง เช้านั้นผมตื่นมาได้พบ ในกลุ่มของหลวงพ่อสมศักดิ์ ว่ามีการเปิดจองวัตถุมงคลรุ่นนี้ ตัวผมนั้นจองไม่ทันนะครับ ก็ไปไล่ถามพี่ๆเพื่อนๆว่า มีแบ่งไหม มีอยากจะออกบ้างไหม แต่คำตอบที่ได้มา ก็ไม่มีนะครับ ไม่มีใครแบ่ง ไม่มีใครออก เพราะส่วนมากก็ศรัทธาอย่างล้นเปี่ยมครับ ถึง ได้ไปนำไปจองมานะครับ ด้วยศรัทธาแรงกล้าของผม ในวันนั้นก็ อยากจะไปบูชามากนะครับ ที่วัด อยากจะไปเช่าบูชามาก แต่เนื่องด้วยระยะทางที่ห่างไกลจากเมืองกาญและนครสวรรค์ มีอุปสรรคมากมายหลายอย่างครับ นะครับ ไม่ว่าจะระยะทางและ ในเรื่องของโรคภัยโควิดนะครับ ในพ.ศ. 2564 ที่ชาวโลกเผชิญนะครับ ตัวผมนั้น ตกดึก ผมก็ได้นอนหลับนะครับ คืนนั้น ผมได้นอนหลับ แล้วในฝันเนี่ย ผม ได้ไปพบเจอกับพระรูปหนึ่งนะครับ ก็คือ หลวงพ่อสมศักดิ์ ตัวผมเอง ได้ก้มลงกราบ หลวงพ่อสมศักดิ์ อย่างใกล้ชิด นะครับผมสัมผัสด้วย ได้ถึงความเมตตาของท่านนะครับ ซึ่งในดวงจิตลึกๆของผมเนี่ย ผมรู้ได้เลยว่าการกราบครั้งนี้ ผม ไม่ได้ไปกราบด้วยตัวของผมเองแน่นอน เพราะว่ามันเป็นไปไม่ได้นะครับณตอนนั้น คือผมรู้เลยว่าผมฝันไป ผมก็เลยได้ถามหลวงพ่อไปว่าหลวงพ่อครับที่ผมมาหาหลวงพ่อครั้งนี้ ผมมาด้วยจิตวิญญาณผม มาด้วยจิตของผมใช่ไหม ไม่ใช่ กายจริงๆใช่ไหมที่ผมมากราบหลวงพ่อครั้งนี้นะครับ หลวงพ่อท่านก็ได้พูดมาว่า มันไม่สำคัญหรอก มันสำคัญที่จิตมึง ท่านพูดมาแบบนี้นะครับ แล้วภาพก็ตัดไป เป็นรูปของตัวผม ได้ไปยืนอยู่ที่ตู้วัตถุมงคลนะครับ และได้เจอกับ พระลูกวัดหนึ่งองค์นะครับ ผมก็เลยได้ถามพระลูกวัดไปว่า หลวงพี่ครับ พอจะมีรุ่น ซื้อที่ดินหรือรุ่นเงินคล่องบ้างไหมครับ ที่ทางวัดเพิ่งออกไป หลวงพี่ท่านก็ได้พูดมาว่าอ๋อมีสิโยม ยังมีเหลืออยู่ จะรับกี่กล่องดี ผมก็เลยบอกว่ารับอย่างละองค์ครับ ก็จะมีเสือ สิงห์และหนุมานนะครับ ผมก็ได้ยืนเลือก <coughs> มีมากมายหลายกล่องนะครับ ที่ผมได้เห็น แต่พี่ๆเชื่อไหมครับว่า ไม่ว่าจะกี่กล่องที่เปิดออกมานะครับ ผมเห็นอย่างเดียวเลยจะเป็น สิงห์ตราพลอยนะครับเป็นไม้ ลักษณะจะเป็นไม้สีดำนะครับตาพลอยแกะ ซึ่งมันผิด เพี้ยนกับรุ่นที่สร้างนะครับรุ่นซื้อที่ดินเนี่ยจะเป็น สิ่งที่สร้างเนี่ยจะสร้างมาจาก กระดูกของควายเผือกนะครับ ไม่ใช่ไม้พญางิ้วดำนะครับไม่ใช่ไม้เนี่ยอย่างแน่นอนนะครับ ผมเปิดเท่าไหร่ไม่ว่าจะกี่กล่องกี่กล่องนะครับผมก็ได้เจอกับสิงห์ตาพลอยที่เป็นไม้สีดำนะครับ ทุกกล่อง นะครับผมก็เอะใจ และสุดท้ายผมก็ตื่นจากฝันครับ เช้าวันรุ่งขึ้นของการฝันที่ผมได้พูดให้พี่ๆเพื่อนๆได้ฟังกันไปนะครับ เช้าวันรุ่งขึ้นผมก็เข้ามาในกลุ่มเหมือนเดิมนะครับ ในกลุ่ม ศิษย์ของหลวงพ่อสมศักดิ์นะครับ <coughs> ผมก็ได้เจอกับ กระทู้หนึ่งกระทู้นะครับที่เป็น กระทู้ที่พูดคุยกันเรื่องวัตถุมงคลเงินคล่องนะครับ ผมได้เห็นพี่แอดมินนะครับ พี่แอดมินท่านหนึ่งนะครับพี่หนึ่งนันทวัฒน์นะครับ เขาได้โพสต์เป็นเบอร์โทรศัพท์ของพระลูกวัดนะครับที่อยู่วัดศรีอุทุมพรนะครับ ผมก็ได้โทรไปครับ ได้โทรไปติดต่อเรื่องวัตถุมงคลนะครับ เดชะบุญครับ ผมได้เช่ารุ่นเงินคล่องนะครับ ทั้ง3พิมพ์ก็จะมีเสือสิงห์หนุมานนะครับ ได้เช่าครับได้เช่ามาในราคาที่ ไม่ได้บวกนะครับ ก็ได้เช่ามาเสร็จปุ๊บผมก็ได้คุยกับพระลูกวัดที่ผมคุยด้วยนะครับพี่ หลวงพี่ท่านนั้นผมก็ได้ถามหลวงพี่ไปว่า หลวงพี่ครับ พอจะมีวัตถุมงคลรุ่นไหนไหม ที่หลวงพ่อสมศักดิ์สร้างไว้แล้วยังอยู่ที่นั่นยังมีอยู่หน้าตู้นะครับ ผมถามว่าพอมีเหลือไหม ที่เป็นสิ่งนะครับ เชื่อไหมครับว่าหลวงพี่ตอบมาว่า มีครับ นะครับมี แล้วสิ่งตัวนั้นน่ะ ก็คือ สิ่งไม้พญางิ้วดำนะครับ ที่ผมได้เห็น ในฝันเลยครับเป็นตัวเดียวกันเลย และที่วัดเหลือ อีกเพียงตัวเดียวเท่านั้นนะครับ ซึ่งเป็นเหตุที่บังเอิญมากนะครับ เพราะในฝันน่ะเป็นครั้งแรกนะครับเป็นครั้งแรกเลยที่ผมได้เห็นสิ่งตัวนี้และผมไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่ามีการสร้างนะครับ ผมไม่เคยรู้มาก่อนเลยแล้วผมก็ได้เช่าสิ่งตัวนั้นครับ ที่ผมเห็นในฝัน นะครับก็ ทุกสิ่งทุกอย่าง ผมว่ามัน ไม่ได้เกิดจากความบังเอิญนะครับ มันเกิดจากแรงศรัทธาที่เรามีต่อหลวงพ่อสมศักดิ์ เจ้าวาดแห่งวัดศรีอุทุมพรนะครับ ผมก็มีเรื่องราวและประสบการณ์ ประมาณนี้นะครับมาเล่าให้พี่ๆเพื่อนๆได้ฟังกัน ก็ฝากติดตาม EP ต่อไปคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ รับเช่าพระเครื่อง และวัตถุมงคลของขลังโดยโฟกขวัญไทย สำหรับวันนี้สวัสดีครับ